สวัสดีครับ นักเรียนคอร์ส US Stock Master ท่านนะครับ คลิปนี้เชิญท่านชมตัวอย่างเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของ Market Environment นะฮะ สภาวะตลาดครับ ผมเคยทำคลิป สอนเกี่ยวกับการดูสภาวะตลาด ผ่านผลงานตัวเองนะฮะ แล้วก็ อาจจะมีบางท่านไม่เข้าใจนะครับ หรือ บางท่านก็ ไม่มีบันทึกการเทรด เลยไม่รู้ว่าตกลงตลาด ไฟเหลือง ไฟเขียวไฟแดงเป็นยังไงนะฮะ ผมว่าตลาดไฟเขียวเนี่ยน่าจะเห็นภาพ น่าจะพอรู้นะ แต่ไฟเหลืองกับไฟแดงเป็นยังไงเนี่ย ถ้ายังไม่มีประสบการณ์น่าจะยังไม่เห็นภาพนะ วันเนี้ย ช่วงนี้เลยวันเนี้ย20 ผมอาจ25 นะ เมื่อคืนเนี่ยตลาดมันเป็นไฟเหลืองแหละครับสำหรับผมนะ ตัวอย่างอย่างเงี้ยนี่ฮะ ผมเอาพอร์ตผมไปดูเลยแล้วกันนะ จะได้ไม่อะไรมากมายนะ พอร์ตผมเนี่ยล่าสุดเนี่ย ผมมีอยู่ 16 ตัวนะครับ ก็เป็นการกระจายไปเรื่อยนะ เอากำไรตัวที่กำไรดีย้ายไปเข้าตัวใหม่เงี้ยวนไปนะ มันก็เลย เรียกว่าแตกหน่อไปเรื่อยนะ คือแต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนเนี่ย พอร์ตผมจะเขียวนะฮะ เข้าทีไรเขียวทุกทีฮะ นั่นเป็นจังหวะที่เรียกว่าไฟเขียว แต่ล่าสุดเนี่ยฮะ ผมเข้าใหม่นะฮะ 1 2 3 4 4 ตัวล่าสุดเนี่ยฮะ เข้า 5 สิ BE ด้วยนึง ปรากฏว่าครับ เข้า 5 ตัวครับ แทบจะไม่มีตัวไหนกำไรเลย กำไรก็จิ๊บจ้อยครับ BE ฮะเนี่ยกำไรอยู่ที่ 0.7% ฮะ 0.07 นะ 0.07 นะ น้อยมากนะฮะ MSTR เนี่ยขาดทุนฮะ 0.15 EVLV -1 SERV -3.75 นะฮะ แล้วก็หนักสุดคือ RCAT นะฮะ -7% ครับนี่ครับ นี่เป็นลักษณะไฟเหลืองที่ผม ตระหนักรู้ผ่านการดูพอร์ตตัวเองนะฮะ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะ นี่เป็นการเตือนตลาดเตือนว่าตอนนี้ระบบ การเทรดของเราอ่ะมันไม่ sync กับตลาด ถ้ารู้แบบนี้ปั๊บเนี่ย สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะลดการเทรดลง แน่นอนครับ พวกนี้ผมขายทิ้งมาฮะ ขายทิ้งมาฮะ เพราะว่าเป็นตัวที่ไม่แข็งแรงฮะ ยกเว้นว่า เปิดตลาดมามันวิ่งดีนะ ผมก็จะเก็บไว้ แต่ถ้าไม่วิ่งทำไม่ดีดขึ้นเนี่ย ผมทิ้งอ่ะ ขายทิ้งนะฮะ เพราะว่าอะไรครับ มันเป็นตัวอันตรายมากครับ โดยเฉพาะ RCAT เนี่ย ไม่เก็บนะครับ เพราะว่าเสียเกินฮะ ตั้ง 7% น่ะ ผม มีเป้าหมายว่า โอเคละ 1R ผมคือ 10% คือ 100 เหรียญแต่ผมจะ ควบคุมไม่ให้เกิน 5% คือ 0.5R เป็นหลักครับเพราะว่า ถ้าเรา ได้ กำไรเนี่ยคือผมได้กำไรผมเอา 1R เลย100 เหรียญแต่ว่าตอนผมขาดทุนอ่ะ ผมจะเสียไม่เกิน50 เหรียญฮะมันเป็น ทริคการเทรดผมฮะ คิดผิดเสียน้อยให้น้อยที่สุดครับ แต่คิดถูกต้องเอาให้ได้มากกว่าคือคิดถูกเอาเต็มพูดง่ายๆนะคิดถูกกินเต็มแต่คิดผิด เสียครึ่งประมาณนี้นี่เป็นหลักการนั่นเนี่ยพวกเนี้ย ถ้าไม่ไปนะผมหนีหมดนะเพราะว่าตลาดมันเริ่มส่งสัญญาณมาแล้วนี่เป็นเรื่องแรกที่อยากให้คุณดูนะผ่านการเทรดตัวเองนะ ต่อมาครับดูกราฟฮะ กราฟที่ผมมีมันก็จะมีหลายตัวที่ทำตัวดีและไม่ดีนะมันสลับกันฮะแต่ จะดูเป็นหลักเนี่ยดูว่าหุ้นที่เราเข้าใหม่เป็นยังไง ถ้ามันไม่วิ่ง แถมร่วงสวนเนี่ยแหละไฟเหลืองฮะ วันนี้ผมมีไอเรนเนี่ยบวกดีไม่เป็นไรผมเก็บไว้ตัวเนี้ย ผมมีการ ล็อก profit แบ่งขายไปรอบหนึ่งแล้วแต่ตัวเนี้ยผมต้องป่าขายแล้วครับเทมปัสเนี่ย หมั่นไส้มานานนะครับ <laughs> ไม่ยอมไปไหนขายทิ้งฮะได้เวลาขายแล้วครับเนี่ย ตัวนี้ก็ถ้าหลุด20วันผมก็ขายเช่นกันนะเนี่ยGalaxy ยังไม่ขายครับ Palantir ก็เอาไว้ก่อนฮะ Soundhound ก็เอาไว้ก่อนฮะ Big Bear ก็เอาไว้ก่อน Ondas ไว้ก่อนBlack Sky ไว้ก่อนฮะ White Fiber เนี่ย ถ้าลงมากระทบต้นทุนผมขายครับเพราะว่าผมจะออกที่ต้นทุนฮะพวกนี้นะกำไรนะ เอกอีเกิลยังไงครับ เอกอีเกิลเนี่ย AG Eagle เนี่ยถ้าถึงต้นทุนก็ขายเช่นกันฮะตัวนี้ ถ้าไม่ดีดขึ้นคือผมให้ระดับแนวรับเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นจุดต่ำสุดของการเปิด gap เป็นจุดหนีนะถ้าหลุดผมก็ขายเช่นกันนะเนี่ยEVLV ตัวเนี้ย เป็นจุดที่ ผมก็คิดว่าตัวเองได้ต้นฟรีนะแต่ว่าเอ๊ะไม่ยอมไปก็ต้องหนีฮะตัวเนี้ยเป็นอาการ FOMO นะซื้อ breakout ซึ่งเป็นลักษณะที่ ผมอ่ะ ถ้าเป็นจุดซื้อดีผมนะผมจะซื้อตรงที่ใกล้เส้นค่าเฉลี่ยแต่ว่าตอนนี้ผมค่อนข้างจะ FOMO ก็รับกรรมไปฮะ RCAT เนี่ยเสียหนักเลยฮะเนี่ย เซิร์ฟเช่นกันครับเซิร์ฟนี่ก็ ผมซื้อแบบ FOMO เช่นกัน breakout นะซึ่งเป็นระดับที่ ถ้าซื้อตอนตลาดไม่ดีนะ breakout เนี่ยเละฮะสวนกลับรุนแรงฮะ Bloom ครับ BE เนี่ยผม เข้าเพราะว่าราคามันดีดขึ้นจากเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันนะก็ถือว่าแข็งแรงนะแต่ไม่รู้ว่าจะยังไงนะ เซิร์ฟเนี่ยเข้าตอนที่ปลายครับปลายแท่งนะฮะ FOMO ครับก็ออกไปแล้วฮะขายในวันนะ แล้วก็ CRDO เนี่ยหลุด 20 วันก็ขายไปนะฮะตัวนี้ขายไปแล้ว take ตัวนี้ผมได้ 5R นะครับเนี่ยReddit ก็ออกแล้วฮะหลุด 20 วันฮะ Rocket Lab เนี่ย ออกเช่นกันครับกลับมาชนต้นทุนขายไปก่อนฮะแล้วก็ Oracle นี่เช่นกันครับ กลับมา เรียกว่าหลุดจากจุดเข้าก็ออกเช่นกันนี่ฮะ ตัวนี้TDUP ออกเช่นกันฮะหลุดไปไกลแล้วฮะแล้วก็ A-Lab เนี่ยเช่นกันหลุด 20 วันแบบทุเรศครับออกนะฮะพวกนี้ฮะหมายความว่าการออกผมจะ1คือนะครับถ้าได้กำไรแล้วเนี่ยผมจะขายแบบ selling into weakness คือหลุด 20 วันผมขาย แต่ถ้าตัวไหนที่เพิ่งเข้านะครับเพิ่งเข้าเนี่ยถ้า มันวิ่งกำไรแล้วเนี่ยแล้วลงมาหาต้นทุนผมจะหนีก่อน หรือ กรณีที่เข้าแล้วไม่กำไรแล้วล่วงสวนผมขายครับ ผมพยายามไม่ให้ขาดทุนเกิน 0.5R นะฮะแต่ Anchor Point ก็ต้องยอมเพราะว่าอะไรครับคือ แอป Dime เนี่ยนะ เขาจะมีการจับ pattern day trade นะฮะคือ ถ้าคุณขาย ซื้อและขายในวันเนี่ยนะผมว่าน่าจะประมาณสัก3ตัวนี่แหละ3ตัวภายใน วัน2วันเนี่ยโดนครับดังนั้นเนี่ย ถ้าไม่อยากให้ติด pattern day trade ก็ต้องซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้ครับขายวันหนึ่งนะ เป็นการ เรียกว่าไม่ได้ติดลักษณะ day trade นะครับผมก็เลยต้องเนี่ย ไอตัวที่มันลงไอตัวที่ติดลบ 7% เงี้ยผมก็ขายไม่ได้เพราะกลัวครับกลัวจะติด pattern day trade ดังนั้นเนี่ย แนะนำนะคนที่ยังไม่เปิดพอร์ตผมอยากให้คุณ ลองไปศึกษานะเปิด Webull เลยครับ Webull W E W E B W L นะอันนี้มีโฆษณาอยู่แล้วครับโฆษณาที่พรีเมียร์ลีกนะโฆษณาพรีเมียร์ก็เนี่ยผมก็เพิ่งไปเปิดพอร์ตแล้วเพราะว่าเฮ้ยตัวเนี้ย มันมีทั้ง มันไม่ติด pattern day trade ละหนึ่ง สองคือหุ้นเยอะเหมือน Dime เลยครับแล้วก็มีกราฟให้ดูครับกราฟ Dime ไม่มีกราฟนะครับมีแต่เส้นยิกยักเนี่ยมัน เรียบง่ายเกินไปมัน basic เกินไปแต่ว่า Webull ไม่ติด pattern day trade มีกราฟให้ดู มี trailing stop ครับถือว่าครบเครื่องครบครันนะ หุ้นมีมากเท่าๆกับ Dime แต่ ระบบเทรดระบบการจัดการการเทรดดีกว่าคนละโลกเลยครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่เปิดพอร์ตนะลองเปิดที่ Webull ดูนะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ